สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเส้นทางการมาร้านแว่นตามองเด้ สาขาถนนอินทยงยศลำพูนนะคะ หากคุณลูกค้ามาจากทางถนนรอบเมือง ร้านเราจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ แต่ถ้าหากคุณลูกค้ามาจากฝั่งเทศบาลเมืองลำพูน ร้านเราจะอยู่ฝั่งเดียวกับวัดพระธาตุหริภุญชัยค่ะ เรียบถนนหน้าวัดพระธาตุตรงมาเรื่อยๆนะคะ จะเจอสี่แยกไฟแดง ตรงนี้สามารถชะลอได้เลยค่ะ ร้านเราจะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ ถึงแล้วนะคะ ร้านแว่นตามองเด้สาขาถนนอินทยงยศค่ะ โดยภายในร้านของเราจะมีกรอบให้เลือกหลากหลายแบรนด์นะคะ อาทิเช่น Charmant แบรนด์สัญชาติญี่ปุ่น แบรนด์ Guess สัญชาติอเมริกัน รวมถึงคอนแทคเลนส์ทั้งรายวันและรายเดือนค่ะ กรอบอื่นๆอีกมากมาย ทุกคนสามารถเข้ามาเลือกชมกันได้เลยนะคะ ร้านเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มเลยค่ะ แวะมาเจอกันได้นะคะ